สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะ ที่ช่องหมวยลี่เซลฟอร์ดค่ะ และวันนี้นะคะ น้องหมวยก็จัดเตรียมรถคันหล่อๆนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ มารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหมวยอยู่กับกระบะยกสูง 4 ประตูในรุ่นของ Ford Ranger Sport 6 AT บวกแพ็กเกจเสริมนะคะ กับราคาค่าตัว 1,054,000 บาทค่ะนะคะ ถ้าใครสนใจตอนนี้ก็รีบจัดเลยนะคะ เพราะว่ามีจำนวนจำกัดแล้วนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะคะ ว่าคันนี้จะทรงแต่งหล่ออะไรกันบ้างนะคะ มารับชมกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ Ranger Sport 6AT นะคะ พร้อมกับ แพ็กเกจออปชั่นเสริมนะคะ กับราคาค่าตัว 154,000 บาท นะคะ ตอนนี้ก็รุ่นนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกลับนะคะ มาดูชุดแต่งกันค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าติดตั้งเป็นในส่วนของกระจังหน้า FORD นะคะ สไตล์ Raptor ตัวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ที่ไฟ ที่กระจกที่กระจังหน้าด้านหน้านะคะ มีไฟสิว 3 จุดให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงตัวรถนะคะ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มในส่วนของนี่เลยค่ะ ตัวอักษร Ranger นะคะ เพิ่มความมีมิติให้กับตัวรถนะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวสีรถได้อย่างหล่อเท่มากๆเลยนะคะ ชุดกันชนด้านล่างนะคะ แปลงเป็นชุดกันชนของตัว Raptor จะได้ความดุความบึกบึนนะคะ ความโต สไตล์แบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีการเว้นเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เว้นไฟตัดหมอกด้านหน้าให้เรียบร้อยค่ะ ในส่วนของด้านล่างก็จะมาพร้อมกับ หูลากจูงนะคะ แล้วก็ชายกันชนเนี่ยตัวนี้ทำเป็นสีดำนะคะ สั่งทำสีได้หรือว่าท่านไหนไม่ชอบก็ทำเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัดกับสีตัวรถเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะได้หล่อๆแบบนี้ ซึ่งในรุ่นของ Ford Ranger Sport นะคะ 6AT คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ค่ะ ที่ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง 170 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะคะ ไฟหน้ามาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ไฟ C-cam รูปแบบ LED ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ Ford เราเลยนะคะ ไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาต่อกันที่ด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะเขาจะ ติดนะคะในส่วนของคิ้วซุ้มล้อนะคะ จะเชื่อมมากับตัวชุดกันชนด้านหน้าเลยนะคะ สไตล์ Raptor โตๆแบบนี้นะคะ แล้วก็รับกับยางนะคะ ขนาดไซส์นี้เลยนะคะคันนี้ก็ ลูกค้าอัปเกรดนะคะ เป็นยางโตโยไทนะคะ ขนาดยางนะคะจะอยู่ที่นี่เลยค่ะ นะคะ ใครที่ชอบการแต่งสไตล์นี้นะคะ ดูขนาดยางไว้เลยนะคะ จะเป็นขนาดยางอยู่ที่ 275/55 R20 นะคะ ล้อแม็กขอบ 20 ลายเขากวางลายยอดนิยมของเราเลยนะคะ ไม่ว่าจะใส่กับรุ่นไหนก็คือหล่อเท่ หรือถ้าท่านใดไม่ชอบลายนี้เรามีลายอื่นให้กับคุณลูกค้าหลายแบบมากๆนะคะ ด้านหน้าก็จะหล่อประมาณนี้เลยค่ะนะคะ รับกับตัวคิ้วซุ้มล้อได้อย่างดีเดี๋ยวให้ดูด้านข้างค่ะ จะพอดีกับซุ้มเลยนะคะ ไม่เกินซุ้มออกมานะคะ สำหรับช่วงล่างนะคะ ก็จะเป็นช่วงล่างปีกนกคู่อิสระพร้อมกับคอยสปริงนะคะ นี่แบบนี้เลย บันไดข้างสีดำด้านติดมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นพื้นผิวส้มกันลื่นขึ้นลงง่าย รับน้ำหนักได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ติดเพิ่มเติมในส่วนของเบ้ารองมือจับที่ขาดไม่ได้อีกหนึ่งจุดเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่านอกจากความหล่อเท่แล้วนะคะ ยังช่วย กันรอยขีดข่วนเวลาเราเปิดขึ้นรถ ด้วยนะคะ ตรงหูจับกับ ตรงมือจับประตูนะคะ จะเป็นสีที่มาจากโรงงานจะเป็นสีตัดกับตัวรถนะคะ จะเป็นสีเทาดำกาไฟแบบนี้ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ smart keyless นะคะ มีกุญแจอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องหยิบขึ้นมาให้ยุ่งยากเลยค่ะ เพียงแค่สอดมือนะคะ เพื่อทำการปลดล็อกรถค่ะ แล้วก็ล็อกรถแค่แตะตรงนี้ง่ายๆ ใช้งานง่าย ๆนะคะ มาดูที่หูกระจกนะคะ ตรงนี้ก็ของ Ford เราขนาดใหญ่นะคะ เป็นสีเทาดำกาไฟนะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ข้างล่างจะติดในส่วนของกล้องมองรอบคัน 360 องศา เพราะว่าคันนี้นะคะ เป็นตัวบวกแพ็กเกจเสริมนะคะ มี blind spot เตือน รถเตือนเวลามีรถแจ้งมาจากทางด้านข้างนะคะ จะมีไฟสีส้มติดอยู่บนหูกระจกตรงนี้เลย นะคะ กระจกจะเป็นปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะ ขนาดใหญ่มองเห็นทัศนวิสัยดีเยี่ยมมากๆค่ะ ฟิล์มกรองแสงติดให้ดีเลยนะคะ เป็นฟิล์มกรองแสงเซรามิกอย่างดีนะคะ เลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้ลูกค้าต้องการนะคะ ความเข้มความเป็นส่วนตัวมากน้อยแค่ไหน แจ้งน้องหมวยได้เลยนะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ นี่ค่ะ มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ถ้าใส่ยางขนาดเท่านี้นะคะ ลูกค้าก็ไม่ต้องยกอะไรเพิ่มเลยค่ะนะคะ โช้ค monotube นะคะติดตั้งอยู่นอกเชสซีช่วยการทรงตัวแล้วก็สมรรถนะในการขับขี่ดีเยี่ยมมากๆแหนบสี่ชั้นขนของได้มากถึง 1.2 ตันนะคะโช้ค monotube ก็ให้ความนุ่มนะคะ เวลาขับขี่ลดการกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูรูปมุมกว้างๆนะคะ แต่งสไตล์นี้จะได้รถหล่อๆแบบนี้ไว้ใช้งานเลยนะคะ ด้านท้ายกระบะนะคะ มีบันไดเหยียบขึ้นข้างนะคะ มาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปเหยียบลงล้อแล้วนะคะ เพราะว่าบางทีเวลาลูกค้าไปขับลุยหินลุยโคลนมานะคะล้อมันจะเลอะโคลนเวลาขึ้นลงมันจะลื่นได้นะคะ เมื่อมีบันไดข้างตรงนี้นะคะ สามารถเหยียบขึ้นได้อย่างง่าย ๆนะคะ รับน้ำหนักได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะฟอร์ดเลยค่ะ ต่อกันที่ด้านท้ายตัวรถกันบ้างนะคะ ในรุ่นของ Ranger Sport บวกแพ็กเกจเนี่ย ปกติแล้วนะคะ ไฟท้ายเขาจะเป็น LED แบบ half นะคะ มีแค่ครึ่งเดียว แต่ลูกค้าท่านนี้นะคะ ต้องการติดในส่วนของไฟท้าย LED นะคะ แบบ full time ของแท้จาก Ford นะคะ ก็ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สั่งหมวยติดตั้งเพิ่มเติมได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ไฟท้าย LED แบบ full ก็คือจะเป็นไฟเลี้ยวไฟถอยไฟจอดจะเป็นรูปแบบ LED นะคะ จะให้ความเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ รมดำสีแบบนี้เลยมาพร้อมกับไฟสปอร์ตนะคะ แจ้งเตือนเวลามีรถแทรกมาจากทางด้านข้างตัวรถด้วยนะคะ สำหรับฝาท้ายกระบะนะคะ จะเป็นฝาท้ายกระบะแบบผ่อนแรงนะคะ เปิดใช้งานแบบมือเดียวไม่หนักมือนะคะ ด้านท้ายกระบะนะคะ ก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ติดตั้งมาให้อยู่จุดนี้เลยนะคะ ถัดลงมาจะเป็นโลโก้ฟอร์ดมีกล้องมองถอยให้ด้วยนะคะสำหรับกล้องมองถอยเนี่ยจะขึ้นแสดงโชว์อยู่บนหน้าจอ Sync 4A ขนาดใหญ่เลยค่ะ ก็จะมีทั้งมุมองศาการหักเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ แล้วก็เส้นการถอยของตัวรถนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงขับหรือว่าผู้ชายขับเนี่ยคือ ถนัดมากๆนะคะ ขับง่ายจริงๆค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ แล้วก็ในส่วนของตัว ปั๊มนะคะที่เป็น Ranger เนี่ยลูกค้าก็สั่งติดเพิ่มในส่วนของสติกเกอร์นะคะ สีดำแบบนี้ข้อดีของการติดสติกเกอร์ตัวท้ายนะคะ ก็จะทำให้อายุการใช้งานได้ดีกว่าตัวอักษรอะคริลิกนะคะ เพราะว่าการติดอักษรอะคริลิกติดไปปุ๊บเนี่ย จะเป็น ใช้ไปนานๆนะคะ จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรเลียแดดแดดเลียนะคะ สีมันก็จะซีดง่ายแต่ถ้าติดเป็นสติกเกอร์ก็จะอยู่ได้ทนทานกว่า นะคะฝาท้ายกระบะมีตัวอะคริลิกนะคะสปอร์ตติดตั้งมาให้เดิมๆจากโรงงานอยู่แล้วนะคะนี่ค่ะสำหรับ กันชนท้ายนะคะ เดิมๆจากโรงงานจะเป็นสีออกเทาดำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เซ็นเซอร์หลังมีมาให้นะคะ ช่วยเตือนขณะถอยจอด นี่ค่ะกรอบป้ายเราติดเป็นกรอบป้าย performance เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะสำหรับ การจัดทรงแต่งหล่อรุ่นนี้นะคะ ถูกใจคุณลูกค้าอยู่เปล่าเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภายในกันบ้างก่อนไปชมภายในนี่ค่ะ อุปกรณ์เดิมๆนะคะ ที่เราถอดออกมา เราเก็บแพ็คคืนให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะคะเผื่อลูกค้าเอาไปขายต่อก็ได้นะ <laughs> เอามาดูภายในกันต่อนะคะสำหรับ Ranger Sport บวกแพ็กเกจเสริม คันนี้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะ Adaptive Cruise Control มีมาให้อยู่แล้วนะคะ ที่ด้านซ้ายของพวงมาลัยเลย Lane Keeping LIM นะคะ ระบบช่วยการขับขี่นะคะ ใช้งานง่ายๆ จากด้านซ้ายพวงมาลัย โดยที่เราไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนเลยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ปรับได้ถึง 4 ทิศทางเบามากๆนะคะ ขับมือเดียวคือสบายเลยนะคะ ผู้หญิงขับง่ายมาก เป็นปุ่ม push start นะคะ แล้วก็นี่ ที่ติดเสริมเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของนี่ค่ะที่วางแก้วนะคะอันนี้ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ข้างขวาข้างซ้ายติดให้เลยนะคะ ของแท้จากศูนย์เลยค่ะ นะคะ ตรงปุ่มนี้จะเป็นแผงปุ่มควบคุมนะคะ ในส่วนของไฟหน้าตัวรถ แล้วก็ ปุ่มบวกลบตรงนี้จะเป็นปุ่ม ควบคุมแสงสว่างจากหน้าจอ Sync 4A กับหน้าจอหน้าปัดเรือนไมล์นั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงนี้ปุ่ม Push Start ค่ะ เดี๋ยวเราให้ดูหน้าปัดเรือนไมล์นะคะ เป็นรูปแบบดิจิตอลแสดงผลแบบนี้หล่อๆเลยค่ะนะสามารถสั่งการ setting ได้จากด้านขวาพวงมาลัยไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนะคะ หน้าจอ Sync 4A นะคะ ในรุ่นของตัวบวกแพ็กเกจเสริมก็จะได้ขนาด 12 นิ้วขนาดใหญ่ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายได้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผงควบคุม แอร์นะคะ แล้วก็ถัดลงมาจะเป็น wireless charger นะคะ แล้วก็สายชาร์จ Type C USB นะคะ จะ แอบอยู่ใต้หน้าจอตรงนี้นะคะ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดมีปุ่มบวกลบ สามารถใช้งานได้จากเกียร์เลย นะคะโซนกลางนะคะ จะมีที่วางแก้ว 2 ใบนะคะ จะเป็นเบรกมือไฟฟ้ามาพร้อมกับ auto brake hold ซึ่งใครไม่ชอบ auto brake hold ก็สามารถสั่งการปิดได้จากหน้าจอ Sync 4A เราเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ ปุ่มนะคะ Parking จะอยู่ด้านหลังแล้วก็โหมดการขับขี่มี 4 โหมด สามารถกดได้จากตรงนี้เลยนะคะสำหรับเบาะในรุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายสีเทาแบบนี้ตัดกันหล่อมากๆ เป็นปรับแบบมืออยู่นะคะ แล้วก็มีแอร์แบ็กมาให้ กระจกมองหลังนะคะ จะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติค่ะนะคะ มีไฟในตัวแล้วก็ช่องนี้จะเป็นช่องเก็บแว่นดำนะคะ แว่นกันแดดนั่นเองค่ะ ไปดูแถว 2 กันบ้างนะคะก่อนไปแถว 2 ประตูรถนะคะ นี่เลยค่ะ จะเป็นแผงปุ่มควบคุมในส่วนของหูกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้า ตรงนี้นะคะ จะเป็นการเปิดกระจกนะคะบานกระจกประตูนั่นเองนะคะ คู่หน้าจะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ คู่ท้ายก็จะเป็นแบบ แมนนวลนะคะ แต่ถ้าใครต้องการให้เป็นอัตโนมัติทั้ง 4 บานเลย ก็สามารถแจ้งหมวยได้เช่นเดียวกันนะคะ การดีไซน์ที่เปิดเนี่ยก็จะเป็นแบบบีบเข้าหาตัวนะคะ ใช้งานง่ายๆค่ะ ไปดูแถว 2 กันต่อค่ะ สำหรับเบาะแถว 2 นะคะ นี่ค่ะแอร์หลังมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ก็เย็นชื่นฉ่ำกันทั้งทุกคนในห้องโดยสารเลยนะคะ กว้างขวางโปร่งนั่งลงสบายมากๆนะคะ เพดานจะเป็นเพดานสีขาวเทาแบบนี้ค่ะ เบาะหนังสีดำเหมือนเดิมนะคะ เดินได้เหลืองเดินได้สีเทานะคะ เป็นลายเอกลักษณ์ในรุ่นสปอร์ตแล้วก็มีตรงนี้จะมีที่พักแขนดึงออกมาก็จะมีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ ใช้งานง่าย ๆนะคะ แล้วก็เชือกตรงนี้คือเชือกเวลาดึงออกมาก็จะเป็น พับเบาะนะคะเผื่อลูกค้าจะต้องเอาเอก เขาเรียกว่าอะไรแม่แรงจะอยู่ข้างใต้นี้นะคะ มีคาร์ซีทให้นะคะ นี่ค่ะหล่อๆสไตล์สปอร์ตนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับรุ่นนี้ Ford Ranger Sport 6AT บวกแพ็กเกจเสริมก็เป็นรุ่นที่กำลังนิยมแล้วก็ขายดีมากๆ แล้วก็ตามหาตัวกันยากมากๆค่ะ แต่ถ้าท่านใดสนใจนะคะ รีบด่วนเลยค่ะ เพราะว่า จะไม่มีอีกแล้วนะคะ ต้องรีบติดต่อหมวยเลยนะคะ เบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ ติดต่อมาพูดคุยกันได้ค่ะ อยากได้โปรโมชั่นแบบไหนนะคะแพ็กเกจ ชุดแต่งแบบไหนก็เราคุยกันได้นะคะ หรือ add ไลน์ QR Code เข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ พี่ๆคนไหนที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนให้น้องหมวยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ